สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวไก่ตันผลมังกรจากร้าน BUBBLE SHOP นะครับ นะวู นะครับผมราคาอยู่ที่ 99 บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 70 กว่าตัวนะครับ ใครอยากได้รีบไปจัดเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับที่เราเปิดมาเราเห็นเลยก็คือเขียวฮัลโลมาสเตอริกบ แล้วก็มีหมัดก็อดฮิวแมนนะครับทุกคน ฮาชิเป็นฮาชิเฮ้ยสีแดงอ่ะทุกคน เป็นฮาชิสีแดงนะครับ สีแดงเป็นสีที่โคตรเท่และหายากเลยนะ เป็นสีแบบแรเลยนะครับ เปรี้ยวก็ตันแต่มีคูณ2ครับ เงินม่วงมีอยู่ทั้งหมด 10,000นะครับ ความจริงมันมี 18,000แต่ผมใช้ไปเยอะแล้ว แล้วก็เงินมี8 ล้านนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นผลมังกรก็ต้องมีผลมังกรนะครับ นี่ โห และอันนี้คือ mastery ครบนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไอดีเผ่าน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ V1 นะครับ ใช่ด้วยนะ เคของก็จะ ค่าพลังก็จะอัพไปที่ผลปีศาจนะครับ แดงนะดู ไอเทม เคียวฮัลโลนะครับอินสตอมาร์ทมีมาร์ทนะครับ แล้วบัตรบีโซด เฮ้ยทุกอย่างมีมาร์ทหมดเลยครับ นะ มีปืน โซกิต้านะครับ mastery 1เดี๋ยวใช้ให้ดูเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อนะ นี่ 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 คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ผม ลงคลิปไปแล้วว่ากำลังจะมานะครับ ก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้หรือไม่ก็ ไปอีก2 วันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีทางลงก่อนนะ นี่ผลมังกรนะครับผม เฮ้ย เราลองแปลงร่างกันเลยทุกคน หลอดมาเต็มแล้ว ไป ไป อือหือ โห ถ้าเล่นในคอมจะชัดกว่านี้นะครับทุกคน ดูดิ ดู ถ้าผมมีการ์ดจอเดี๋ยวผมจะอัดในคอมนะครับทุกคน นี่มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิว skill ด้วยนะครับ skill แรกนะ ก็จะเป็นการพ่นปากที่มังกรนะครับ พ่นเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับ skill ที่2นะครับ จะเป็นการพ่นไฟกรงเล็บออกมา ถ้าโดนแล้วจะติด burn ด้วยนะครับ ไปทุกคน อันนี้คือ skill ที่อลังการที่สุดของผลมังกรครับ ใครเครื่องไม่ดีนะครับ หรือคอมไม่ดีคอม lag นะทุกคน หรือว่าเครื่อง lag นะครับ มา3 2โอ้โห เฮ้ยคตีนะครับ skill นี้บอกเลย ใครที่ใช้ผลมังกรเนี่ยคือแบบต้องมีแล้วปะ เอาจริงๆนะ ผมว่ามันต้องมีแล้ว skill เนี้ย นี่ครับผลมังกรอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะ mastery 300กว่า แปลงร่างได้นะครับทุกคน โอ้โหโคตรเท่อะ skill ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ อีกรอบนึง เอ้ยทุกคนหลอดแดงหมดแล้วว่ะ ถ้าเราใช้ skill เยอะๆหลอดแดง ถ้าหลอดแดงหมดคือเราจะกลับร่างเป็นคนนะครับ เนี่ยผมกลับแล้ว ผมไปแล้วครับ นะครับ ของเราก็ เอ้ย ของเรายังดูไม่ครบเลยนะ มีคาบูชานะครับ แล้วก็มีปืนต่างๆฮาโร่ อันนี้นะครับผมจะเป็นหมวก ที่ drop จากบอสเชียวนะครับ ซึ่งเราก็มีเชียวด้วย เฮ้ย อันนี้เคยแปลว่าอันเนี้ย ฮาชิสังเกตน่าจะ เหมือนอยากทำ V2 ครับ ว่าอันนี้ไม่ต้องรับ quest ทำ V2 ก่อนนะครับทุกคน อ๋อ ตกใจ ผ้าคลุมกาตากุลินะครับ ผมว่ามันก็ดี เฮ้ย เอาเรื่องผลเพชร ผลประตูผลเลิฟผลสัตว์นะครับ บน3,000แต่ความจริงมี5,000แต่ผมใช้ไปเยอะมาก ครับดูดิ ของก็แบบ แน่นหนักแน่น นะครับ ผลอันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะ เดี๋ยวถือให้ดูเลยนะครับ แต่ผมเสียวเน็ตจะหลุดว่ะ เน็ตหลุดคือผลหายเลยนะ เนี่ย ดูดิ เห็นเปล่าทุกคน โอเค ผมรีบเก็บเลย ไม่ไหวถ้าเน็ตหายคือเราจบชีวิตนะทุกคน ถ้าเน็ตหายแต่ผมเน็ตผมว่ามันดีนะ มันไม่ต้อง ของก็ประมาณนี้นะครับ <sighs> แฟกสเต็ปมีครบหมดฮาชิ V1 V1 V2 วะ โอ้ V1 อ่ะ แต่ทำไมมันจะทำ V2 วะ งงว่ะทุกคน ของก็แบบ ตึงจัด99 บาทนะครับ จาม่ามังกรมาสครบ99 บาทเท่านั้นนะครับ เอ้ยผมยังไม่ได้ลงคลิปเสือเลย ลืมเลยนะครับผม มีคลิปเสือไว้อีกนะครับทุกคนแต่ ลงถัดมังกรแน่นอนนะครับ เพราะว่ามังกรเป็นผลที่ราคาเท่าๆกันเลยนะครับ ไม่เท่าเลย มันห่างกันตั้งเท่าไหร่นะ มันห่างกันตั้ง1.5 ล้าน มันแบบราคามันดีกว่านะครับ ผมว่าผลเสือมันดีกว่า เพราะว่ามันจะสามารถแปลงร่างได้ทุกเมื่อนะครับ แถมแบบเล่น PVP โคตรง่าย ผม PVP ในคอมยังได้อะนะครับ คือมัน PVP ง่ายเกินแต่ผลมังกรผมก็ยังคิดว่ามันก็น่าจะคอมโบง่ายอยู่นะครับ โดยเฉพาะ skill นี้นะครับ ตำรามังกร เดี๋ยวผมต้องเติม Robux แล้วอันนี้ซื้อเสื้อตำรามังกรดีไหม5 โล ครับ แต่จ้างมันแล้วไม่ใช่ ตำราหมอแจ็ค นะทุกคนก็แบบ ของก็ไม่ตึงครับไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อดีนะ คลิปนี้มันก็6 นาทีไปแล้วรอมากรอโคตรเยอะ นะครับทุกคน ขนผมมองว่ามันแบบ ถ้ามันมีมังกรสำรองให้ผมว่ามันก็น่าจะดีแต่มันไม่มีหรอก นะครับ ตอนนี้ผมกดมั่วเลย ไม่เชียวมัส นะครับทุกคนไอเชียวนี่น่าจะหายากนะ แล้วก็มีวีเซโตเดี๋ยวผมจะลอง สักดาบหนึ่งเอาอะไรดีวะที่ผมยังไม่เคยลองอ่ะ ผมยังไม่เคยลองเอ้ยซันไดนะครับ ซันไดหรือเปล่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซันไดผมยังไม่เคยลองซันไดหรือเปล่าวะหรือมันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว ครับผมมาดูนะทุกคน เคลือบไฮคิก็เท่แบบนี้เลยนะครับ อยู่เลขนะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวดาบซันไดด้วยเลยนะครับ ทุกคน เอ้ยอะไรวะ โอเคไม่ เมื่อกี้เสียงนะก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำการ skill Z ก่อนเลยนะครับ เฮ้ยยืนตรงเอารับตรงญาตินะน้อง เดี๋ยวลองปล่อยดู วู้ จะเป็นการหมุนตัวเหมือนดาบยามะเลยครับทุกคน skill ต่อไปนะครับผม เควกนี้ เหมือนโยรุ โอ้โห ดาบสีเหลืองโคเต้เหลืองแสงกระป๊อกแกง แน่นอนนะครับ แล้วก็มีหมา superhuman มาเตอร์ดี600นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ผมแบบยังไม่มีการ์ดจอในคอมนะครับทุกคนก็เลยอัดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาสุ่มกระดูกปิดคลิปเอ้ยผมเพิ่งสุ่มไปดีกว่า อะไรวะ ทำไมนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปเตะบอลผลมังกรนะครับ แล้วผมก็หนาวด้วยเพราะผมนอนตากแอร์ นะครับ ไป ฮ่ายมือชา โอเคนะครับทุกคนแล้วก็จะแปลงได้เป็นแบบกดไกโด ความจริงสีมันเป็นสีเขียวนะครับแต่ผมปรับให้มันเป็นสีอะไรนะ สี ฟ้านะครับเป็นสีที่ไคโดใช้ เลยนะครับมันเป็นสีของไคโดเป๊ะๆนะครับ บางคนอาจจะชอบสีแดงสีอะไรตามไปนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับ สีไคโดมันเปลี่ยนง่ายดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแห้งหลัง มันหายไปไหนหมดวะอ๋อ น้องไปทำอะไรตรงนั้นน่ะน้อง แปลงร่างไคโด ไคโด100 อสูรนะครับ ไคโดอันนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ไคโดอันงานอันดีเลทก็คือฆ่าตัวตายนะครับ พูดยากถึงว่า ไป โอ้โห ผลมังกรนะครับแพ้ดาบคู่โอเด้งนะทุกคนคือฟันได้เลยนะดาบคู่อะในเรื่องอะแต่ผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันนะครับ ไคโดผมว่าเป็นผลที่แบบ เจอไม่ค่อยบ่อยนะ ส่วนมากบ่อยที่สุดนะ คนที่เจอบ่อยที่สุดผมก็ยังไม่ดูเลยเพราะในชีวิตผมยังไม่ค่อยเจอผลอะไรมากกว่า โห จริงๆนะ ถ้าโทรศัพท์ผมไม่ดีผมว่ามีแหลกว่ะ แต่จริงๆนะครับ ไปทุกคน เราจะไปตีมอนกันเลยนะครับ เราก็จะมาคำรามมังกรให้ดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เอ้า โอ้มันหมด โอ้จบเลย เดี๋ยวผมก็จะทำการรอเด้งก่อนนะครับจังหวะรอเด้งผมก็จะไป ตีมันก่อน คือผลมังกรถ้าโดนดีๆนะคือโดนตรงๆอ่ะ โคตรเจ็บจริงๆ ตำรามังกรดูดิ 5,000 5,000 5,500 เสียงดังไปไหน ดูดิ skill นี้ก็3-4,000 เท่าไหร่เฮ้ย5,000เลยนี่ว่า อันนี้เท่าไหร่อันนี้3,000นะครับ คือแบบถ้าเราใช้ดีๆนะผมมองว่ามัน skill ค่อนข้างดีนะครับผม บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมหลอดแดงๆมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแม้แต่เราจะยืนโง่ๆก็ช่างนะครับ ผมจะทำการใช้ดาบสันไดโอ๊ย นี่แน่โอ้โห เฮ้ยมันเท่อะไรขนาดนั้น เออ ดูบโกบโก ยังไม่เต็มนะครับ ลากไปกินกับหัวแม่งเอ้ย จะตาย โอ้เย็นมือว่ะ จะตายครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรอ skill ทุกอย่างและเราจะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยจะตายแล้ว โอ้โหมันตามมันจริงผู้เก่งกล้า ขาแข็ง ทุกคนมา ผมจะมาให้ดูความอลังการของมังกรตัวนิ้งนะครับคลิปนี้ดูยาวๆไปเลยนะครับผม ไป3 2ก็แปลงร่างปกตินี่หว่า อุ้ยเนี่ยทุกคนแปลงร่างเมื่อกี้แหลกแล้วเมื่อกี้แหลกแล้ว เอาจริงๆนะถ้าเล่นในคอมไม่ค่อยแหลกครับ ดูนะทุกคน3 2เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตอนไหนดี เดี๋ยวปิดคลิปตอนประมาณ13 นาทีเป๊ะนะครับไป3 2 โอ้โห โคตรสวยอะ โคตรสวย โคตรสวยนะครับ ตอนที่ผมอัดนะ ผมก็ลงตัวแบบไปแล้วนะครับผม เออ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ทุก skill ปิดท้ายกันนะครับ ตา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 ตุ้ง เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วผมก็เลยใช้ skill ปิดคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บุยบุย ให้มังกรคำรามไปจนกว่าจะจบ บ๊ายบาย